การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีประกาศความพร้อมจัดสึกกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่39รอบคัดเลือกระดับภาคกลางนนทบุรีเกม2 0 2 4อย่างยิ่งใหญ่ชิงชัย11ชนิดกีฬาและ2กีฬาสาธิตระดมสนามแข่งกว่า100สนามพร้อมรองรับทัพนักกีฬาทั่วภาคกลางที่เข้าร่วมชิงชัยระหว่างวันที่17-26ถึง่ธันวาคมนี้ร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาในการแข่งขันกีฬานนทบุรีเกม24ได้ทาง Facebook นนทบุรีเกม2 0 2 4 และทางเว็บไซต์ .com จังหวัดนนทบุรีได้รับการคัดเลือกจากกรสมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับประเทศนะครับรอบคัดเลือกในระดับภาคกลางครั้งที่39หรือนนทบุรีเกมนะครับซึ่งเรากําหนดจดัดในวันที่17ธันวาคมถึงวันที่26ธันวาคม 2 5 6 7รวมระยะเวลา10วันซึ่งมีการแข่งขันกีฬาทั้งประเภทหลักและกีฬาสาธิตในส่วนของกีฬาหลักก็จะมี11ประเภทนะครับซึ่งได้แก่ฟุตบอลฟุตซอลนะครับเซปักตะก้อวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดนะครับรวมไปถึงเปตองเทเบิลเทนนิสหมักฮอสหมักลุกกีฬาสาธิตก็ได้แก่นะครับ จักรยานขาถ่ายแล้วก็ E ีสปอร์ตซึ่งเราได้มีการจัดการแข่งขันนะครับโดยเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องสถานที่เปิดสถานที่จัดการแข่งขันนะครับโดยใช้สนามกีฬาทั้งของในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองและก็ของทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดนะครับซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาที่เดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่ง หวังซึ่งจังหวัดนนทบุรีเองก็มีความตั้งใจแล้วก็มีความตระหนักในเรื่องการให้ความสําคัญกับการออกกําลังกายของนักเรียนนักและเยาวชนนักศึกษานะครับโดยเฉพาะที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีามาตรฐานทางด้านการกีฬาที่เป็นสากลเพื่อที่จะให้เด็กนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมีความรักความสามัคคี อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักในของการจัดการแข่งขันนะครับกีฬา,านักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกในระบับในระดับภาคกลางนะครับครั้งที่39ในครั้งนี้ก็ต้องเรียนว่านะครับเรามีสถานที่เปิดการแข่งขันนะครับคือนนทบุรีสเตเดียมนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆสถานที่ซึ่งมีการเตรียมพร้อมความพร้อมเป็นอย่างดี ซึ่งนั่นรวมถึงสถานที่พักของผู้ฝึกสอนนักกีฬาแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก,กอื่นๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการจราจรต่างๆได้มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ฝึกสอนนักกีฬาที่จะเดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้มากกว่า5,000คนคนนัก นักกีฬานะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณ5,000คนนะครับก็ต้องเรียนว่าอย่างที่เรียนในตอนต้นทางจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับในในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเราให้ความสําคัญนะครับกับในเรื่องการกีฬาเพราะจะทําให้เด็กนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความรักความสมัค้คีมีวินัยน,นะครับแล้วก็จะมีคุณธรรมซึ่งอันนี้เป็น คุณล,ลักษณะอันพึงประสงค์ที่นะครับทางจังหวัดนะครับเ,เราคาดหวังแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อยอดนะครับในเรื่องอีฬาให้มีความหลากหลายแล้วก็เป็นเป็นที่สนใจนะครับของไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาของจังหวัดนนทบุรีได้หันมาเห็นความสําคัญของการออกกําลังกายครับครับในส่วนความพร้อมของสนามอย่างที่ท่านตัววาได้กล่ีแล้ว นะครับนอกจากนนบุรีสเตเดียมแห่งนี้แล้วนะครับเรายังมีสนามของบรรดาในเครือข่ายขององคอ์กรปกคอรองถูกท้องถิ่นนะครับทั้งเทศบาลนครนนบุรีก็ดีทั้งเทศบาลไซนะน,น,น้อยก็ดีรวมทั้งสนามกีฬาตามโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งเราได้เตรียมความพร้อมอย่างเรียบร้อยรวมทั้งสนามกีฬาของเอกชนด้วยนะครับแลนะในการดูแลต้อนรับนะครับเราจะมีโรงเรียน สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก30แห่งซึ่งพร้อมที่จะเป็นที่พักของนักกีฬาและครูผุ้สอนนะครับให้กับลูกๆนักเรียนภาคกลางที่จะร่วมแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง74แห่งนะครับเรามีความพร้อมครับางานงานการจัดงานกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นนักเรียนระดับภาคกลางในครั้งนี้ มีเป้าหมายหลักเลยคือต้องการให้นักเรียนนะครับอของท้องถิ่นในภาคกลางเนี่ยมีมาตรฐานที่ที่ที่ดีนะครับมีจิตใจเป็นนักกีฬาแล้วก็เมื่อผ่านรอบคัดเลือกระดับภาคกลางแล้วนะครับจะส่งต่อยอดไปสู่การแข่งขันร,ระดับประเทศครับซึ่งจะมีการแข่งขันที่สุราษฎธานีเป็นเจ้าภาพนะครับในต้นปี ในในต้นปี2568นี้นะครับซึ่งก็ก็หวังว่ากีฬาของเด็กนักเรียนท้องถิ่นนะครับก็จะมีการพัฒนาขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นตัวแทนของของจังหวัดของเขตแล้วก็ของประเทศชาติต่ตอไปครับขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็นักกีฬาที่จะมาเข้าการแข่งขันนะครับกีฬานักเรียนองค์กรปกรครองส่วนท้องถิน่นแหระดับประเทศนะครับรอบคัดเลือกภาคกลาง ครั้งที่39นะครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้มีความามุ่งมั่นมีความตั้งใจในการที่จะครอบรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของตนเองครอบครัวสังคมแล้วก็ประเทศชาติเพราะว่าทุกคนนะครับที่ได้มีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับก็จะทําให้เด็กของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีวินยัยมีความรักมีความสมัคคีแล้วก็จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับ นะครับเ,เด็กเกยาวชนในพื้นที่ของภาคกลางนะครับและหมายรวมถึงทั้งประเทศแล้วก็เรียนยืนยันว่าทางจังหวัดนนทบุรีนะครับได้บูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการเตรียมความพร้อมรองรับนะครับนักกีฬาที่จะเดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับในทุกๆมิติเราได้มีการเอานวยความสะดวกนะครับอย่างพร้อมเพียง แล้วก็จะเป็นการที่นักกีฬานะครับในครั้งนี้เนี่ยจะได้มามีโอกาสเยี่ยมชมเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีหลายแห่งเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะได้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีควบคู่กันไปด้วยครับ